สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานประวัติศาสตร์ใช่ไหม
ใช่
ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับ พี่สวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs>